ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็ได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ติดในกามนะอานิสงส์ ของการไม่ติดในกามหรือเนกขัมมานิสังสกถาต่อจากอาทีนวกถา ซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ย อาตมาก็ได้นำเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ ที่ท่านได้สละกามออกบวชบริษัทมากมายก็ได้ออกบวชตามท่านนะนะ ในเรื่องของ หัตถิ ปาระ ชาดกนะเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมี วันนี้อาตมาก็จะให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของพระโพธิสัตว์อีกเรื่องหนึ่งนะที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมีคือไม่ติดในกามสละ กามออกบวชอีกชาติหนึ่งนะอยู่ใน จุลสุตตโสมชาดก นะ ว่า ในชาตินี้เนี่ยพระองค์ทรงสละกามทิ้งอย่างไรนะญาติโยมก็ลองฟังดูนะ อยู่ในพระ ไตรปิฎก เล่มที่ หกสิบเอ็ดโยมเล่มเดียวกันกับ หัตถิปาระชาดกที่โยมได้ฟังมาในวันก่อนนะนะ ข้อความเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองฟังดูพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภเนกขัมมบารมีตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอามันตยามินิขมังดังนี้ เรื่องปัจจุบันมีนิทานเช่นเดียวกับใน มหานารถกัสสปชาดก และคือเหมือนกับ คล้ายๆกับเหมือนกับเรื่องในหัตถิ ปาราชาดกด้วยโยมก็คือว่าภิกษุทั้งหลายเนี่ย ก็มานั่งสนทนาพูดคุยกันถึง ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าที่สามารถสละราชสมบัติออกผนวดได้นะพระองค์ก็ได้ทรงเสด็จมาที่ โรงธรรมสภาที่ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันก็ถามว่าพวกเธอประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรค้างอยู่ ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าด้วยเรื่องนี้คือเรื่องการออกบวชการไม่ติดในกามของพระองค์นี่แหละ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าไม่ใช่แต่เพียงบัดนี้เท่านั้นนะ ที่เราได้ออกบวชแม้ในอดีตกาลเราก็เคยสละราชสมบัติออกบวชมาแล้ว แล้วก็ได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีตของพระองค์มาตรัส นะเรื่องก็มีดังต่อไปนี้ว่า ก็ในอดีตกาล พระนครพาราณสี ได้มีชื่อว่าสุทัศนนคร พระราชาทรงพระนามว่าพรหมทัต เสด็จประทับอยู่ในพระนครนั้น พระโพธิสัตว์ทรงบังเกิดในพระครรภ์แห่งพระอัครเมสีของท้าวเธอ ล่วงไปได้สิบเดือนก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา ก็พระพักตร์ ของพระกุมารนั้นมีสิริประหนึ่งดวงจันทร์ในวันเพ็ญด้วยเหตุนั้น พระชนกชนนีจึงทรงขนานพระนามว่า โสมกุมาร ราชกุมารนั้นพอรู้เดียงสาแล้วเป็นผู้สนใจในสุตะมีการฟังเป็นปกติด้วยเหตุนั้น ชาวประชาจึงถวายพระนามว่าสุตะโสมะ ครั้นเจริญวัยแล้ว พระราชกุมารเสด็จไปเรียนศิลปศาสตร์ ในเมืองตักกศิลาเสด็จกลับมาก็ได้ เศวตฉัตรของพระชนก ทรงเสวยราชสมบัติโดยธรรม ได้มีพระอิสริยยศยิ่งใหญ่ พระองค์มีสนมกำนันในหมื่นหกพันนาง มีพระนางจันทาเทวีเป็นประธาน ในเวลาต่อมาท้าวเธอก็เจริญด้วยพระโอรสธิดา จนไม่ทรงยินดีด้วยฆราวาสวิสัย มีพระประสงค์ที่จะเสด็จไปสู่ป่าทรงผนวด วันหนึ่งจึงตรัสเรียกนายภูสามาลาคือช่างตัดผม มาตรัสสั่งว่าแน่เจ้า เมื่อใดเจ้าเห็นผมที่เศียรของเรางอกแล้วเจ้าพึงบอกเราเมื่อนั้น นายภูสามาลาก็รับพระราชดำรัสของท้าวเธอ เวลาต่อมาก็เห็นพระเกศางอก จึงกราบทูลให้ทรงทราบ เมื่อพระราชาตรัสสั่งว่าเจ้าภูสามาลา ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงถอนผมนั้นมาวางไว้ในมือ เรา จึงเอาแหนบทองถอนพระเกศางอกมาวางไว้ในพระหัตถ์ พระมหาสัตว์ ทอดพระเนตรดูพระเกศางอกนั้นก็ตกพระทัยว่าสรีระของเราถูกชราครอบงำแล้ว จึงทรงถือเส้นพระเกศางอกนั้นเสด็จลงจากปราสาทประทับนั่งบนราชบัลลังก์ที่แต่งตั้งไว้ณ ที่เฝ้าของมหาชน และตรัสสั่งให้เรียกอำมาตย์ประมาณ แปดหมื่น มีเสนาบดีเป็นประมุข พราหมณ์หกหมื่นมีปุโรหิตเป็นประธาน และชาวแว่นแคว้นชาวนิคมเป็นต้นอื่นๆมาเฝ้าเป็นจำนวนมาก และตรัสว่าเกศางอก เกิดที่เศียรของเราแล้วเราเป็นคนแก่เฒ่า ท่านทั้งหลายจงรับรู้ความที่เราจะออกบรรพชา ดังนี้แล้วตรัส คาถาว่า เราขอบอกชาวเมืองมิตรอำมาตย์และข้าราชบริพารผมที่เศียรของเราเกิดงอกแล้วบัดนี้เราพอใจบรรพชาเพศ บรรดาชนทั้งหลายที่ได้ฟังพระราชดำรัสเหล่านั้นอำมาตย์คนหนึ่ง เป็นคนองอาจ แกล้วกล้ากราบทูลคาถาว่า อย่างไรหนอพระองค์จึงรับสั่งความไม่เจริญแก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์ทรงปัก พระแสงศรที่อกของข้าพระพุทธเจ้า พระชายาของพระองค์มีถึงเจ็ดร้อยนาง พระนางเหล่านั้นของพระองค์จักเป็นอยู่อย่างไรหนอ ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ตรัสพระคาถาว่านางเหล่านั้นยังสาวจักปรากฏเอง นางเหล่านั้น จักไปพึ่งพิงพระราชาองค์อื่นก็ได้ส่วนเราปรารถนาสวรรค์ ด้วยเหตุดังนั้นเราจึงจักบรรพชา อำมาตย์เป็นต้น เมื่อไม่สามารถจะทูลทัดทานพระโพธิสัตว์ ได้จึงพากันไปยังสำนักของพระมารดาแห่งพระโพธิสัตว์ กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบ พระราชชนนีรีบเสด็จมาโดยด่วน ตรัสว่าลูกรัก ข่าวว่าเจ้าประสงค์จะบวชจริงหรือดังนี้ได้ตรัสคาถาว่า ดูก่อนพ่อสุตตะโสมะ แม่ ผู้เป็นมารดาของเจ้า ชื่อว่าได้รับความยาก เพราะเมื่อแม่พร่ำเพรื่ออยู่เจ้าไม่ห่วงใยจะบวชให้ได้ โยมนะ อันนี้ก็เป็น เจตนารมณ์อันแน่วแน่ของพระโพธิสัตว์นะนะโยม ถ้าไม่ เสด็จออกผนวดไม่บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเนี่ยพระองค์ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้โยมต้องอาศัยเนกขัมมะบารมี เนกขัมมะบารมีแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเนกขัมมะบารมีด้วยโยมบารมีอื่นๆอีกถึงเก้าบารมีรวมเป็นสิบบารมีนะนะ ที่จะเป็นพลัง เกื้อกูลให้พระองค์ทรง ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ นำทางเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏทุกข์เข้าสู่พระนิพพานโยมต้องอาศัยบารมีเหล่านี้ ทีนี้พระชนนีเสด็จแม่ก็ได้ตรัส คาถาต่อมาว่าดูก่อนพ่อสุตตะโสมะ แม่คลอดเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่แม่ได้ ด้วยความลำบากเหตุไรเมื่อแม่พร่ำเพ้ออยู่เจ้าไม่ห่วงใย จะบวชให้จงได้ พระโพธิสัตว์มิได้ตรัสอะไรกับพระราชมารดาซึ่งทรงปริ เวทนาการอยู่อย่างนี้ พระราชชนนีทรงกลั่นแสงร่ำไห้ประทับยืนอยู่ ส่วนข้างหนึ่งเสียเองทีเดียวลำดับนั้นมหาชน จึงพากันไปกราบทูลแด่ พระราชบิดาของพระโพธิสัตว์ พระราชบิดาเสด็จมาแล้วตรัสคาถาอย่างเดียวกันว่าดูก่อนพ่อสุตตโสมะ ธรรมนั้นชื่ออะไร และการบวชชื่ออะไรเพราะว่าเจ้าจะละทิ้งเราสองคนผู้แก่เฒ่าแล้วไม่ห่วงใยจะบวชอย่างเดียว อืมอันนี้ก็เป็น ความน้อยเนื้อต่ำใจของพ่อแม่นะโยมนะลูกรัก ลูกรัก มีอยู่คนเดียวก็จะทิ้งพ่อแม่ออกบวชไปเสียแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย อันนี้ท่านขยายบทตรงนี้ดีนะว่ายังโนอัมเหความว่าเจ้าเป็นบุตรของมารดาบิดา ยายจึงไม่ปฏิบัติมารดาบิดาซึ่งแก่ชรา ในเวลาที่ควรปฏิบัติทอดทิ้งมิได้อาลัยบวชเสียเหมือนยังกะกลิ้งศิลาลงเหวฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นบิดาขอถามเจ้าธรรมของเจ้านี้ชื่ออะไร ที่จริงตรงนี้ถ้าเราไม่เข้าใจบทธรรมะ ไม่เข้าใจสัจธรรมแล้วเราก็จะตำหนิพระโพธิสัตว์นะโยมนะ เราจะตำหนิพระโพธิสัตว์ ที่ว่าทำไมพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นลูกอกตัญญูหรืออย่างไรไม่ยอมเลี้ยงดูบิดามารดาผู้แก่เฒ่าเนี่ย นะเราอาจจะมองอย่างนี้เหมือนคนบางคนไปตำหนิ พระเวสสันดรที่สละกัณหาชาลีโอรสธิดาที่รักแล้วก็สละ พระนางมัทรีนะ ถ้าเราไม่ คือไม่เข้าใจธรรมะเนี่ย ขออภัยโยม ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะไม่เข้าใจสัจธรรมเนี่ยเราก็จะตำหนิโยมตำหนิพระโพธิสัตว์เนี่ยในชาตินี้ก็เหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมท่าน จึง จะออกบวชอย่างเดียวไม่ยอมดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าเนี่ย นะแต่หากว่า พวกเราได้มอง อ่าให้ลึกซึ้งลงไปกว่านั้นโยมว่าที่พระองค์ทรง สละ ละทิ้ง พ่อแม่ในชาตินี้นะโยมนะออกบวชเนี่ย มันเป็นเจตนารมณ์มันเป็นคือว่าเป็นความคิดของผู้ที่มี บารมี มี เจตนาที่จะช่วยบุคคลอื่นเรียกว่าช่วยในระยะ ที่ยาวไกลแล้วก็ช่วยอย่างถาวรนะ คือ พ่อแม่นี้ก็เป็น กษัตริย์โยมเป็นบุคคลผู้ที่ยิ่งใหญ่นะ ก็คงจะ คือคงจะมีใครสักคนใดคนหนึ่งพระประยุรญาติทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ พระโพธิสัตว์ พระองค์เดียวนะ คนอื่นๆที่เป็นญาติเป็นบริวารที่จะดูแลตอนแก่เฒ่าก็มีอยู่ แต่ว่าเมื่อสุดท้ายจริงๆเนี่ย พระโพธิสัตว์ก็จะได้กลับมาช่วยพ่อแม่ ได้อย่างถาวรคือนำให้พ้นจากทุกข์เหมือนกับที่ พระเวสสันดรเนี่ย ที่ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ย ลูกรัก ช่วยพ่อก่อนนะช่วยพ่อให้บำเพ็ญบารมีให้เต็มก่อนเมื่อบารมีของพ่อเต็มแล้วพ่อก็จะได้ช่วยลูกในภายหลัง นะก็เป็นความจริงดังที่พระโพธิสัตว์ได้ทรงตรัสนะ ว่าเมื่อกัณหาชาลีโอรสธิดาที่รัก ได้ช่วย ให้ทานบารมีของพระโพธิสัตว์เต็มนี่ พอตอนหลังเมื่อพระโพธิสัตว์บารมีเต็มแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้กลับมาช่วยกัณหาชาลีคือ ที่เป็นพระราหุล แล้วก็เป็นธิดาอุบลวรรณานะให้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าถึงมรรคผลนิพพานโยมเป็นการช่วยอย่างถาวรนะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน บางทีเราไม่เข้าใจเราอาจจะตำหนิพระโพธิสัตว์ก็ได้โยม อันนี้พระมหาสัตว์ทรงสดับดังนั้นแล้วก็นิ่งเสีย ลำดับนั้นพระราชบิดาจึงตรัสว่าสุตตะโสมะลูกรัก ถ้าหากเจ้าไม่มีความเสน่หาอาลัยในมารดาบิดาแล้ว บุตรธิดาของเจ้ายังเล็กๆมีมาก ไม่อาจที่จะพลัดพรากจากเจ้าได้ในเวลาเด็กเหล่านั้นเจริญวัยแล้วเจ้าจึงค่อยบวชเถิด แล้วตรัสคาถาที่เจ็ดว่า แม้บุตร และธิดาทั้งหลาย ของเจ้าก็มีมากยังเล็กนัก ยังไม่เป็นหนุ่มสาวกำลังฉอเลาะน่ารักใคร่ เมื่อไม่เห็นเจ้าน่าจะลำบากไปตามๆกัน พระมหาสัตว์ทรงสดับพระดำรัสนั้นแล้วตรัสพระคาถาว่า ความตั้งอยู่นานแล้วพลัดพรากจากกันจากโอรสธิดาเหล่านี้ของหม่อมฉัน ซึ่งกำลังเป็นเด็กยังไม่เจริญวัยช่างฉอเลาะก็ดี จากทูลกระหม่อมทั้งสองพระองค์และสิ่งทั้งปวงก็ดี เป็นของเที่ยงแท้โอ้โยม ตรงนี้ท่านขยายว่าสัพ เพหิปิ ตุมเหหิความว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อม ใช่ว่าข้าพระพุทธเจ้า จะจากโอรส ธิดาเหล่านั้นก็หาไม่ได้ที่แท้แม้ทูลกระหม่อมทั้งสอง แม้สัพพะสังขารอื่นๆซึ่งดำรงอยู่ได้นาน คือตั้งอยู่สิ้นกาลนาน ก็เพียง ที่จะพลัดพรากจากกัน คือความเป็นต่างๆกันเพราะในโลกสันนิวาสแม้ทั้งสิ้นสังขารแม้อย่างหนึ่ง จะชื่อว่าเป็นของเที่ยงไม่มีเลยอ้าวตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะพลัดพรากเฉพาะลูกรัก สิ่งอื่นๆทั้งปวงเนี่ยก็ต้องละทิ้งทั้งหมดนั่นแหละ พระมหาสัตว์ แสดงธรรมกถาแด่พระราชบิดาอย่างนี้สมเด็จ พระราชบิดาทรงสดับธรรมกถาของพระโพธิสัตว์แล้วก็ได้ทรงดุษณีภาพ คือนิ่งนะไม่รู้จะตัดอะไรกับพระโพธิสัตว์ ลำดับนั้นอำมาตย์ทั้งหลายจึงไปแจ้งแก่พระชายาที่รัก ทั้งเจ็ดร้อยของพระมหาสัตว์ พระชายาเหล่านั้นจึงลงจากปราสาท ไปยังสำนักของพระมหาสัตว์ ต่างยึดข้อพระบาท ปริเทวนาการกล่าวคาถาว่า พระทัยของทูลกระหม่อม จะตัดขาดเชียวหรือหรือจะไม่ ทรงพระกรุณาหม่อมฉันทั้งหลาย ใหญ่เล่าพระองค์จึงไม่ห่วงใยกระหม่อมฉันทั้งหลายผู้คร่ำครวญอยู่ จะเสด็จออกผนวดเสียให้ได้ทีเดียวหรือเพคะ พระมหาสัตว์ทรงสดับเสียงปริเทวนาการของเหล่าบาทบริจาริกาเหล่านั้นผู้กลิ้งเกลือกร่ำไรรำพันอยู่แทบบาทมูลแล้วตรัสคาถาว่า ใจของเรามิได้ตัดขาด และเราก็มีความกรุณาในเธอทั้งหลาย แต่เราปรารถนาสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจึงจักออกบวช ในคาถานั้น บทว่าสักคัญจะความว่าพระมหาสัตว์ทรงปลอบใจพระชายาเหล่านั้นว่าเราปรารถนาสวรรค์อันหนึ่งขึ้นชื่อว่าบรรพชานี้ พุทธาธิบัณฑิตคือบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะสรรเสริญแล้วเพราะเหตุนั้นเราจึงจักบวชเธอทั้งหลายอย่าคิดเสียใจ ลำดับนั้นอำมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลพระมเหสีของพระโพธิสัตว์ให้ทรงทราบ พระอัครมเหสีนั้นมีภาระหนักทรงครรภ์บริบูรณ์โอ้โหโยมเนาะ คล้ายๆพระครรภ์แก่แล้วจวนจะประสูติอยู่แล้วนะเสด็จมาถวายบังคมพระมหาสัตว์ ประทับยืนณที่ส่วนข้างหนึ่งได้ตรัสคาถาว่า ข้าแต่พระสุตตะโสมะผู้ประเสริฐ หม่อมฉัน ผู้เป็นอัครมเหสี ของพระองค์ ได้พระองค์มาด้วยความยากลำบาก เหตุไรเมื่อหม่อมฉันพร่ำเพ้ออยู่ พระองค์จึง มิได้ทรงเยื่อใย จะทรงผนวดเสีย ข้าแต่พระสุตตโสมะผู้ประเสริฐ หม่อมฉันผู้เป็นพระอัครมเหสีของพระองค์ ได้พระองค์มาด้วยความลำบากเหตุไรพระองค์จึงไม่ได้ทรงเยื่อใยสัตว์ ผู้ถือปฏิสนธิ ในครรภ์ของหม่อมฉัน จะทรงผนวดเสีย ครรภ์ของหม่อมฉันแก่แล้วขอพระองค์ ทรงรออยู่จนกระทั่งหม่อมฉันประสูติ อย่าให้หม่อมฉันเป็นม่ายอยู่แต่ผู้เดียวต้องได้รับทุกข์ในภายหลังเลย โยมน่าเห็นใจนะ <laughs> เห็นใจทั้งสองฝ่ายโยมทั้งพระอัครมเหสี ทั้งพระโพธิสัตว์ ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ตรัสพระคาถาว่าครรภ์ของเธอแก่แล้วขอเชิญประสูติพระโอรสซึ่งมีผิวพรรณไม่ทรามเถิดฉันจักละโอรส พร้อมทั้งเธอบวชให้จงได้ใครจะทำได้โยมถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์เนี่ย นะพวกเราซึ่งติดในกามอยู่ก็คิดว่าภรรยาของเราลูกของเราทรัพย์ของเราหลานของเราก็ออกบวชไม่ได้ เมื่อออกบวชไม่ได้ก็ติดอยู่ในกามจมอยู่กับกามกามก็พาให้ทำบาป ทำ เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมินะกามทั้งหลายก็เป็นเครื่องข้องให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร หาที่สุดไม่ได้ก็ต้องทุกข์ทรมานในวัฏสงสารต่อไป ไม่เข้าถึงพระนิพพานเสียทีโยมจมอยู่ในกามโมฆะ จมอยู่ในกามคุณทั้งหลายเนี่ยแต่พระโพธิสัตว์นั้นพระองค์ทรงไม่ยินดีอะไร ไม่อะไรไม่ยินดีในกามทั้งหลายสามารถที่จะสลัดสามารถที่จะตัด ในสิ่งที่คนทั้งหลายตัดไม่ได้โยมสามารถที่จะออกบวชได้นี่แหละคืออานิสงส์ของการไม่ติดในกาม ตรงนี้ บทว่าปุตตังความว่าดูก่อนนางผู้เจริญเรารู้ว่าครรภ์ เธอแก่แต่เมื่อเธอประสูติ แต่เมื่อเธอ ประสูติจักประสูติพระโอรสหาใช่ธิดาไม่ขอเธอจงประสูติโอรส ด้วยความสวัสดีเถิดส่วนเราจะละบุตรกับตัวเธอบวช ให้ได้ทีเดียว พระนางเทวีสดับ พระราชดำรัสของพระมหาสัตว์ พระสวามีแล้วไม่สามารถจะอดกลั้นความโศกไว้ได้ ได้ทูลว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อมคราวนี้นับแต่วันนี้ชื่อว่าสิริของหม่อมฉันคงจักไม่มีเลย แล้วเอาพระหัตถ์ทั้งสองกุมพระหทัยหลั่งพระอสุชนคือน้ำตานะน้ำพระเนตร พลางปริเทวนาการด้วยพระสุรเสียงอันดัง ลำดับนั้นเมื่อพระมหาสัตว์จะทรงปลอบโยนพระนางจึงตรัสพระคาถาว่า ดูก่อนพระน้องนางจันทา เธออย่าร้องไห้ไปเลยดูก่อนพระนางผู้มีดวงตาเสมอด้วยดอกอัญชัน เธออย่าเศร้าโศกไปเลยจงขึ้นสู่ปราสาทอันประเสริฐเสียเถิดเราไม่เยื่อใยจักไปบวช พระนางจันทาเทวีสดับพระราชดำรัสแล้วไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้เสด็จขึ้นสู่ปราสาทประทับนั่งกันแสงอยู่ ลำดับนั้นพระโอรสองค์ใหญ่ของพระโพธิสัตว์เห็นพระมารดาทรงกันแสงจึงดำริว่าเหตุไรหนอ พระมารดาของเรา จึงประทับ นั่งทรงกันแสงอยู่เมื่อจะทูลถามพระ มารดาจึงตรัสพระคาถาว่า ข้าแต่เสด็จแม่ใครทำให้เสด็จแม่ทรงพิโรธ เหตุไฉนเสด็จแม่จึงทรงกันแสง และจ้องมองดูหม่อมฉันยิ่งนัก บรรดาพระประยุรญาติที่เห็นกันอยู่ หม่อมฉันจะฆ่าใครที่ควรรับสั่งให้ฆ่า อันนี้พระโอรสองค์ใหญ่ของพระโพธิสัตว์นะก็สงสารเสด็จแม่มากที่มาทำให้เสด็จแม่ร้องไห้เนี่ย สามารถที่จะไปทำร้ายสั่งฆ่าบุคคลที่มาทำให้ เสด็จแม่เสียใจนะโยม อันนี้ก็เป็นความรักจงรักภักดีของ โอรสนะที่มีต่อแม่โยม วันนี้คงไม่จบนะอาตมามองดูเวลาแล้วก็หมดลงแล้วโยม อย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟัง ให้ได้นะโยมนะในตอนจบจะเป็นอย่างไรเนี่ยเอาละวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร